ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านคะ Mommy Tee News มาแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตสำหรับกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มเราชนะนะคะ ที่ไปกดทบทวนสิทธิ์ไว้นะคะ รู้หรือยังคะว่าเงินเข้าแล้วนะ แล้วก็รับรวดเดียว เจ็ดพัน บาทด้วย เดี๋ยวเนื้อหาข่าวเป็นยังไงรายละเอียดเป็นยังไงเรามาติดตามกันเลยค่ะ ก็ติดมาตรการเราชนะนะคะ มาตรการที่ออกมาเพื่อช่วยเหลือกลุ่มผู้มีรายได้น้อย อาชีพอิสระเกษตรกร รวมถึงกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกลุ่มคนละครึ่งหรือเราเที่ยวด้วยกัน เนื่องจากได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะคะ ได้เปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ซึ่งได้จ่ายเงินเยียวยาไปแล้วสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท จนครบ เจ็ดพัน บาทตลอดมาตรการนะคะ และได้เปิดให้ผู้ที่ลงทะเบียนและตรวจสอบสิทธิ์แล้วพบว่าไม่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดได้เข้ามายื่นทบทวนสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ซึ่งในกลุ่มของผู้ที่ไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติของโครงการเราชนะ เนื่องจากเงินได้พึงประเมินปีภาษี หกสิบสอง เกินกว่าเกณฑ์ที่กำหนดนั้นนะคะ ก็ได้ทบทวนสิทธิ์ระหว่างวันที่ แปด กุมภาพันธ์ถึง แปด มีนาคม หกสิบสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งหลังจากยื่นทบทวนแล้วนะคะ กลุ่มนี้ต้องดำเนินการยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้ของบุคคลธรรมดาของปีภาษี หกสิบสาม นะคะ ผ่านอินเทอร์เน็ตของกรมสรรพากรภายใน เจ็ด วัน นับตั้งแต่วันที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ แต่ไม่เกินวันที่ แปด มีนาคม หกสิบสี่ ซึ่งระบบได้ประกาศผลการพิจารณาการขอทบทวนสิทธิ์ในกรณีดังกล่าวได้ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มีนาคม หกสิบสี่ เป็นต้นไป ซึ่งในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะคะ ประชาชนที่ขอทบทวนสิทธิ์ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ถึง แปด มีนาคม หกสิบสี่ และผ่านการคัดกรองคุณสมบัติ จะได้รับวงเงินเยียวยารวดเดียวเลย เจ็ดพัน บาท และสามารถเริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม หกสิบสี่ เป็นต้นไปเลยผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ กับผู้ประกอบการร้านค้าและผู้ให้บริการที่เข้าร่วมมาตรการเราชนะ แต่ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ และไม่สามารถโอนเข้าบัญชีธนาคารใดๆได้ ซึ่งสามารถใช้สิทธิ์ได้นะคะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสิบสี่ หรือวันที่สิ้นสุดมาตรการ ทั้งนี้นะคะ สิทธิ์เราชนะสามารถซื้อได้ทั้งสินค้ากับร้านค้าที่เข้าร่วม อย่างร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ และร้านค้ารายย่อยที่เข้าร่วมกับมาตรการคนละครึ่ง นอกจากนี้นะคะ รัฐยังเพิ่มเติมให้สามารถใช้จ่ายกับภาคบริการ เช่น การขนส่งสาธารณะ การขนส่งส่วนบุคคล ประกอบด้วย ขสมก รถร่วม รถไฟฟ้า เช่นรถไฟฟ้า บี ที เอส หรือรถไฟฟ้าใต้ดิน รถไฟ รถแท็กซี่ รถตุ๊กตุ๊ก วินมอเตอร์ไซค์ หรือเรือก็ได้นะคะ โดยวิธีการใช้เงินซื้อของนะคะของกลุ่มนี้ง่ายๆนะคะ มี หก ขั้นตอนนะคะ ก็คือเข้าไปที่แอปเป่าตังนะคะ แล้วก็กดแบนเนอร์เราชนะ กดปุ่มสแกน คิว อาร์ Code เพื่อใช้สิทธิ์นะคะ แล้วเราก็ทำการสแกน คิว อาร์ Code ที่ได้จากร้านค้านะคะ ตรวจสอบยอดเงินของสินค้า แล้วกดระบุพินเพื่อยืนยันการใช้สิทธิ์ แค่นี้ก็เป็นอันได้ใช้เงินซื้อของเรียบร้อยแล้วค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ